ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรคนิยายในเรื่องเทพปรมาจารย์หลอมโอสถ บนเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะเจ้าของแผงขายของแทบทั้งหมดในวันนี้ต่างปิดร้านและตรงปรีมาดูเย่หยวนหลอมกลั่นโอสถ นักสู้อาณาจักรเต่าลึกล้ำระดับ6จะทำการหลอมกลั่นโอสถระดับ9ชั้นสูงสุดนี่นับเป็นข่าวใหญ่แน่นอน ท่านปรมาจารย์เย่ช่างน่าทึ่งโดยแท้ทักษะการหลอมกลั่นของเขาบรรลุสูงจุดสูงสุดแล้วแต่จะสามารถหลอมกลั่นโอสถระดับ9ชั้นสูงสุดได้หรือไม่ นี่ถือเป็นการหลอมกลั่นข้ามระดับที่แทบเป็นไปไม่ได้ ข้าแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองมาก่อน แต่หากเป็นท่านปรมาจารย์เย่ข้ากลับตั้งหน้าตั้งตารอคอย จู่ๆหากท่านปรมาจารย์เย่สามารถหลอมกลั่นโอสถระดับ9ชั้นสูงสุดได้จริงนั้นมิได้หมายความว่าเขาควรจะได้รับสมญานามจักรพรรดิโอดผู้อยู่บนจุดสูงสุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลเลยหรือ เรื่องนี้กลับมิทราบได้เพราะท่านฉิงหยุนซีผู้เคยเป็นตำนานได้ล่วงลับไปเสียแล้วจึงไม่รู้เลยว่าใครกันที่เก่งกว่าใครเฮออะ หากเป็นไปได้ข้าอยากเห็นทั้งสองท่านนี้ประลองหลอมกลั่นโอสถกันสักนะเสียจริง แต่จะว่าไปแล้ว เจ้าชิวยู่ฉิวที่ดันปากดีตั้งแต่วันแรกหากท่านปรมาจารย์เย่หลอมกลั่นได้ตามที่สัญญาไว้จริงๆนั้นมิใช่การตบหน้ามันกลางสาธารณะเลยหรือ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับตัวชิวยู่ฉิวกลับเป็นไปไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงต้องการเห็นเย่หยวนตบหน้าอีกฝ่ายโดยการหลอมกลั่นในคราวนี้ให้หน้าแตกสะบั้น ทันทีที่หม้อหลอมราชามังกรปรากฏขึ้นน่านฟ้าสีครามสดใสโดยรอบทั้งหมดพลันมืดทมิฬลงในทันใดหมู่ดารากลางห้วงนภาหาวทั้ง9ดวงเปล่งปรากฏชัดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทันทีที่ภาพฉากนี้ประจักษ์สายตาเสียงร้องเปล่งอุทานดังลั่นสนั่นในบัดดล เคล็ดมหาเทพ9ดารา นั้นคือเคล็ดมหาเทพ9ดาราจริงๆ ท่านปรมาจารย์เย่สำเร็จเคล็ดมหาเทพ9ดาราได้ในวัยเพียงเท่านี้ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง สมแล้วที่ใครต่อใครต่างสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของเขา ไม่มีผู้ใดสนใจหากไม่มีข่าวคราวเพราะได้ยินเสียงเลื่องลือกันปากต่อปากจึงต้องรับชมให้ประจักษ์และสำหรับพวกเขาเหล่านี้เองก็เช่นกัน เมื่อหมู่ดาราทั้ง9ดวงสุกสกาวปรากฏหลายต่อหลายคนที่เพิ่งเข้ามาเฝ้ามองเป็นครั้งแรกต่างต้องอ้าปากค้างบางคนถึงกับอุทานลั่นชื่นชมไม่หยุดหย่อนณปัจจุบันความแกร่งกล้าในศาสตร์แห่งโอสถของท่านปรมาจารย์เย่พวกเขายังกล้ากังขาอีกได้อย่างไร พร้อมกันนั้นเองหมู่ดาราทั้ง9ดวงที่ลอยเคว้งกลางห้วงนภากาศก็เริ่มเฉิดฉายเจิดจรัสขึ้นทีละดวงเมื่อเห็นภาพฉากอันสุดแสนวิเศษนี้หัวใจของทุกคนแทบกระโดดถึงลำคอ ในคราแรกเนื่องจากเป็นโอสถระดับ9ชั้นสูงสุดพวกเขาเหล่านี้จึงไม่กล้าตั้งความหวังไว้สูงนัก แต่หารู้ไม่เลยว่านี่กลับมิใช่ปัญหาเลยสำหรับเย่หยวน หลังจากนั้น2 วันผ่านไปในที่สุดการหลอมกลั่นก็เสร็จสิ้น โดยไม่น่าแปลกใจอันใด โอสถขั้นเหนือฟ้า แม้แต่ชีวิตก่อนหน้าของเขามาตรฐานในการหลอมกลั่นโอสถระดับ9ชั้นสูงสุดของเย่หยวนก็เสถียรคงตัวอยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้ที่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีทองเนื่องด้วยซึมซับศาสตร์แห่งสวรรค์เข้าไปนี่กลับยิ่งมิใช่ปัญหาหรือต้องใช้ความพยายามมากมายอันใดนัก เป็นอย่างไร เราสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของกันได้หรือยัง เย่หยวนหยิบโอสถออกมาพร้อมกล่าวถามชิวยู่ฉิวด้วยรอยยิ้มที่มิใช่รอยยิ้ม ซึ่งชิวยู่ฉิวยังคงสภาพตื่นตะลึงจนทื่อแข็งดั่งรูปปั้นหินไม่หายแต่เมื่อได้ยินเย่หยวนเอ่ยปากทักขึ้นเช่นนี้เขาก็ได้สติกลับมาอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆใช้สองมือประคับประคองโอสถเม็ดงามของเย่หยวนอย่างระมัดระวังสุดขีดก่อนโยนหลิงซีม่วงไปให้เย่หยวน แม้ว่าหลินซีม่วงนั้นจะเป็นของดีมิใช่น้อยแต่เย่หยวนก็หาได้สนใจขนาดนั้นและเป้าหมายสำคัญของเขายังคงเป็นเหรียญทองแดงและข้อมูลเบาะแส สายตาและความสนใจทั้งหมดของชิวยู่ฉิวล้วนจ่ออยู่กับท่วงท่าการหลอมกลั่นของเย่หยวนเป็นเวลา2 วันติดดั่งว่าสมองของเขารัวไปหมดแล้วทันทีที่ได้สติขึ้นเขาเร่งถอดสร้อยประดับเหรียญทองแดงออกมาทันทีและส่งมอบให้กับเย่หยวนโดยปราศจากพิธีรีตองค์ใดๆเย่หยวนรับเหรียญทองแดงนั้นไว้และโยนให้จ่าวเซียนที่อยู่ด้านหลัง จ่าวเซียนอบกอดเหรียญทองแดงนั้นไว้พร้อมดวงเนตรคู่งามที่เห่อร้อนร่างอรชรบางสวยของนางสันเทาไม่หยุดพร้อมเงยมองเย่หยวนเจือสะท้อนหลากอารมณ์ เย่ยนคลี่ยิ้มบางให้นางเล็กน้อยก่อนกล่าวกับชิวยู่ฉิวว่า พี่ชายเราไปเดินเล่นพลางพูดคุยเรื่อยเปื่อยกันดีหรือไม่ ฝีมือความแกร่งกร้าวของเย่หยวนเป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชิวยู่ฉิวดีเยี่ยมแล้วถูกชักชวนขนาดนี้มีหรือที่กล้าปฏิเสธ เขาเร่งผงกศีรษะและเดินตามเย่หยวนไปทันที เมื่อรู้ตัวว่าตนเองถูกนำมายังห้องพักของเย่หยวนภายในใจของชิวยู่ฉิวพลันเต้นกระหน่ำแรงแทบกระโจนออกมา ทันใดนั้นจิตสังหารอันน่าสะเทือนขวัญยิ่งก็เข้าห่อหุ้มคลุมร่างกายของเขาทันที ตอนนี้ชิวยู่ฉิวตระหนักชัดแจ้งแล้วว่าตนกำลังจะถูกฆ่าแน่นอน เย่หยวนได้สร้างค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์ขยายล้อมไว้รอบห้องพักของเขาทันทีที่ชิวยู่ฉิวย่างก้าวเดินเข้ามาค่ายกลก็ถูกเปิดใช้ในทันที ที่ชิวยู่ฉิวใจกล้าติดตามเย่หยวนมาเป็นเพราะเย่หยวนน่าจะเชี่ยวชาญแค่ในศาสตร์แห่งโอสถเท่านั้นซึ่งแค่นี้นับว่าไม่เป็นอันตรายใดต่อตัวเขาเลยและอีกข้อคือภายในเกาะแห่งนี้ยังมีประมุขเกาะค่อยเฝ้าปกป้องอยู่ อย่างไรก็แล้วแต่ เขาไม่คาดไม่ถึงเลยว่าเย่หยวนจะลอบจัดเตรียมค่ายกลสังหารดักรอเขาที่นี่ สีหน้าการแสดงออกของเขามิดคล้ำลงอย่างรวดเร็วความเบิกบานแสนสุขใจก่อนหน้าที่ได้รับโอสถกลับอันตรธานหายไปในทันที นี่หมายความว่าอย่างไร ชิวยู่ฉิวกล่าวถามด้วยเสียงสุดเคร่งขรึม สีหน้าของเย่หยวนมืดทมิฬลงในบัดดลแต่เขายังแซงกล่าวตอบอย่างใสซื่อว่า โปรดอภัยที่ต้องเสียมารยาทสักเล็กน้อยข้าเพียงต้องการสอบถามท่านสักสองสามเรื่องหากทำให้ตัวท่านไม่พอใจ ข้าต้องขออภัยจริงๆเมื่อคำว่าต้องขออภัยจริงๆดังขึ้นจิตสังหารของเย่หยวนก็ยิ่งโหมทวีเข้มข้นเป็นเท่าตัว ชิวยู่ฉิวสัมผัสได้ทันทีว่าแม้จะเป็นแค่เจ้าหนูอาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับ6แต่กลับไม่ง่ายดั่งพื้นผิวเลย ไม่ เดี๋ยวก่อน เจ้าหนุ่มคนนี้มันไม่เคยง่ายตั้งแต่แรกแล้ว สักสองสามเรื่อง แล้วไฉนถึงเต็มสูบขนาดนี้ หรือกลัวข้าไม่ตอบจึงต้องข่มขู่ ชัวยู่ฉิวกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่นั่นแค่แสร้งทำเป็นสงบเท่านั้น จิตสังหารของเย่หยวนหาได้ลดลงแต่อย่างใดและกล่าวถามเสียงเย็นว่า เมื่อประมาณ20ปีก่อนมีนักสู้ลึกลับคนหนึ่งเคยซื้อชัสหวันจันทราเงินไปจากมือเจ้าใช่ไหม แท้ที่จริงชิงยู่ฉิวเองก็คาดเดาได้มาสักพักหนึ่งแล้วและรู้ว่าเย่หยวนกำลังตามหาเจ้าของเหรียญทองแดงนั้น เขาพยักหน้าตอบทันทีและกล่าวว่า มีเรื่องเช่นนั้นอยู่จริงๆหลังจากที่แลกเปลี่ยนชาจันทราเงินกันไปแล้วเขามุ่งหน้าไปที่ใดต่อ เย่หยวนกล่าวถามต่ออย่างเคร่งขรึม ทันทีที่เห็นเหรียญทองแดงนั้นเย่หยวนก็ตั้งสันนิษฐานขึ้นภายในใจทันทีว่าหลังจากที่แลกเปลี่ยนชาสวรรค์จันทราเงินชิวยู่ฉิวอย่าลอบโจมตีเจ้าซิ่งเฉินเพื่อปล้นชิงช้าสวรรค์จันทราเงินและอื่นๆแต่ใครจะรู้ว่าชิวยู่ฉิวกลับกล่าวตอบเสียงเย็นว่า บุคคลผู้นั้นลึกลับและระมัดระวังตัวอย่างมากเขาจากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยอันใดเลยหลังจากที่เราแลกเปลี่ยนส่องของกันเสร็จอีกฝ่ายน่าจะเดินทางออกจากเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะไปแล้วข้าจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเขาไปไหน คิ้วของเย่หยวนขมวดขึ้นเล็กน้อยและกล่าวถามว่า เจ้าแน่ใจหรือว่าเขาเดินทางออกจากเกาะ ชิวยู่ฉิวกล่าวอย่างไม่พอใจว่า บุคคลนั้นลึกลับเกินไปแต่ดูจากลักษณะคำพูดและการตัดสินใจแล้วเป็นคนตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียสิ่งของที่เขานำออกมาเสนอล้วนมีค่ายิ่งกว่าชัสหวันจันทราเงินเสียอีกผนวกกับเหรียญทองแดงนี้ข้าย่อมตอบตกลงโดยไม่ลังเลหากยังไม่เชื่อก็สู้กันให้จบจบเถอะ เจ้ายังต้องการอันใดอีกล่ะ ด้วยบุคลิกการพูดของชิงอยู่ฉิวที่ขวานผ่าซากเช่นนี้จึงไม่แปลกเลยว่าเหตุใดผู้คนบนเกาะแห่งนี้จึงไม่ค่อยชอบเขา หากมิใช่เพราะความแกร่งกร้าวของเขาที่มาตราได้ว่าไม่เป็นสองรองใครป่านนี้เขาคงถูกจับตัวไปเพื่อเค้นข้อมูลเรื่องที่ตั้งสมบัติหมดแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นเย่หยวนพลันสงบลงเล็กน้อยก่อนเอะใจถามขึ้นอย่างสงสัยว่า แล้วท่านพอทราบหรือไม่ว่ามีผู้คนบนเกาะนี้หายตัวไปบ่อยแค่ไหน เย่หยวนจะสงสัยเข้าใจผิดไปว่าชิวยู่ฉิวเป็นคนลงมือก็ไม่แปลก นิสัยสันดานประเภทนี้มันเตะตาให้น่าสงสัยเองเสีย อย่างไรก็ตามตั้งแต่ที่เย่หยวนเข้ามาภายในเกาะแห่งนี้เขาก็เก็บงำความสงสัยอยู่ประการหนึ่งไว้ในใจมาโดยตลอด งานแสดงสินค้าแห่งนี้ดูเหมือนจะยุติธรรมอย่างมากก็จริง สถานที่แห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นสำหรับทุกคนได้นำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกัน แต่หากวิเคราะห์ให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปมิใช่ว่าสถานที่แห่งนี้จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสมบัติอันโดดเด่นหรอกหรือ ความแกร่งกล้าของเหมยเมิ่งเองก็น่ากลัวอย่างมากหากเขามีจิตคิดคดโกงก็สามารถทำได้ไม่ยากเลย เว้นเสียว่าพวกหน้าใหม่เองก็หลั่งไหลเข้ามาไม่น้อย ส่วนพวกหน้าเก่าก็ยังคงอยู่กันพร้อมหน้า หากเหมยเมิ่งคิดทุจริตจริงๆพวกเขาเหล่านี้คงต้องระมัดระวังตัวมากกว่านี้แท้ๆแถมในทางตรงกันข้ามพวกเขาแต่ละคนต่างก็ชื่นชมเลื่อมใสในตัวประมุขเกาะมิใช่น้อย พวกที่กอบโกยกำไรงามจากเกาะแห่งนี้ก็เข้าออกได้อย่างอิสระไม่มีอะไรผิดปกติ แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับจ่าวซิ่งเฉินกันแน่ ข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงสิ่งใดโดยปกติทั่วไปเมื่อมีคนเข้าย่อมมีคนออกเป็นธรรมดาแต่ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ชิวอยู่ฉิวก็จงใจเบาเสียงลงและจับจ้องอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มที่มิใช่รอยยิ้ม เย่หยวนขมวดคิ้วพลางกล่าวต่อเองว่า แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นกลับเงียบซะจนไม่มีใครสามารถตรวจพบความผิดปกติได้เลย กว่าคนภายนอกจะทราบเรื่องรู้ตัวก็กลับกลายเป็นว่าทุกคนหลงลืมกันไปหมดแล้ว เฉกเช่นเรื่องในคราวนี้ ชิวยู่ฉิวคลี่ยิ้มบางและกล่าวว่า ฉลาดนี่ เฮ้อเจ้าพวกโง่เหล่านั้นต่างหลงชื่นชมคิดว่าประมุขเกาะเหล่านั้นเป็นคนดีน่าเลื่อมใสแต่พวกมันกลับไม่คิดเลยหรือว่าใครจะไปใจดีมอบโอกาสดีๆให้ประหนึ่งขนมเปี๊ยะร่วงหล่นจากฟ้า ที่ชิวยู่ฉิวกล่าวเช่นนี้ออกมาได้เป็นเพราะเขาเองก็ตระหนักถึงปัญหาที่หลบซ่อนในเงามืดของเกาะแห่งนี้ได้นานแล้ว กลางห้วงราตรียามรัตติกาลสงัดซุ้มเสียงเล็ดลอดแผ่วเบาดังขึ้นจากหน้าต่าง แต่เป็นหงเต่าที่กำลังบ่มเพาะฝึกฝนอย่างขมักเขม้นสัมผัสตรวจจับเตือนพบในทันใดเขาขมวดคิ้วแน่นและทะยานติดตามออกไปทันที เงาดำเร่งรุดไปในทิศทางหลังเขา จากที่พินิจคงไม่พ้นไอ้เด็กเหลือขอเย่หยวน แย่แล้ว มันกำลังมุ่งหน้าไปที่หลังเขา หงเต๋าเห็นว่าถ้าไม่ดีจึงตีฝีเท้าเพิ่มความเร็วหวังจับร่างนั้น ในพริบตาเดียวทั้งคู่ต่างไล่ล่ากันไกลกว่าหลายสิบลี้ ด้านหน้าของหงเต๋าเริ่มเห็นเงาร่างนั้นชัดขึ้นและชัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าหงเต๋าจะไล่ล่าติดตามทันเสียแล้ว รอยยิ้มเย็นเหยียดกระตุกบนมุมปากหงเต๋าตะโกนลั่นว่า หยุด ร่างเบื้องหน้าหยุดฝีเท้ายืนนิ่งในทันใดก่อนจะค่อยๆหันหน้ามามองเขา หงเต๋ามุ่งเน้นความสนใจจับจ้องร่างตรงหน้าเป็นตาเดียวบุคคลนี้ยังเป็นใครได้อีกหากมิใช่เย่หยวน แต่ทันใดนั้นเองขณะที่หงเต๋าลดความระมัดระวังลงโดยมิตั้งใจจู่ๆเย่หยวนก็ฉีกยิ้มกว้างดั่งปีศาจให้แก่เขา หงเต๋ารู้สึกเพียงว่าสติของตนเริ่มเลือนรางหนักก่อนจะสลบสลายไม่รู้เรื่องรู้ราวอันใดอีกต่อไป อีกสองร่างพุ่งออกมาจากบริเวณพุ่มไม้ในป่าขนาบสองข้างพร้อมตรงมายืนข้างๆเย่หยวนนั้นคืออ้าวเฉียนและชิวยู่ฉิวอย่างแม่นยำเมื่อเห็นหงเต่าที่หมดสติไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆชิวยู่ฉิวอดสาดสายตาจับจ้องเย่หยวนด้วยความตื่นกลัวมิได้เขาเอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจว่า วิธีการของน้องเล็กเย่ช่างน่ากลัวจริงๆนี่เป็นถึงหงเต่ากระทั่งเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ด้วยกันยังครั่นครามยากสัประยุทธ์ต่อกรแต่กลับไม่มีพลังอำนาจต่อต้านการโจมตีทางจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เลย เย่หยวนยิ้มและกล่าวว่า ลูกเล่นเล็กน้อยมันโง่เอง มุมปากชิวยู่ฉิวกระตุกเล็กน้อยแต่มิได้เอ่ยปากกล่าวอันใดอีก วิธีการเช่นนี้มันไม่ใช่ลูกเล่นเล็กน้อยเลย ไม่ใช่เลยสักนิด เมื่อครู่เย่หยวนสำแดงใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ผนวกกับเนตรสุริยันจันทราเทวะพร้อมกัน ที่มุ่งเป้ามายังหงเต๋าเป็นคำเสนอแนะของชิวยู่ฉิว เขาบอกว่าหงเต๋าผู้นี้เป็นคนที่เลือดร้อนและบ้าบิ่นที่สุดในบรรดาทั้งสามและความแกร่งกร้าวของคนคนนี้เองก็อ่อนแอที่สุด หากเย่หยวนต้องการขีดเค้นข้อมูลกลับเป็นหงเต๋าที่ทำได้ง่ายที่สุด แต่ชิวยู่ฉิวไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเย่หยวนจะสามารถปราบปรามหงเต๋าได้ง่ายดายเช่นนี้จริงๆในขณะที่ก่อนหน้าชิวยู่ฉิวคำนวณไว้แล้วว่าหากเย่หยวนเกิดปะทะกันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสตนจะคอยซุ่มโจมตีจากด้านข้างเอง แค่คำตอบที่ได้คือ เอาชนะได้อย่างไร้บาดแผล เย่หยวนเดินมาหยุดตรงหน้าหงเต๋าและเอ่ยปากกล่าวว่า ข้าขอถามเจ้าหน่อยเมื่อ20 ปีก่อนมีบุคลิกลับคนหนึ่งแลกเปลี่ยนสิ่งของกับชัสหวันจันทราเงินไปบนเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะแห่งนี้ เจ้าทราบหรือไม่ว่าเขาอยู่ที่ใด ด้วยพลังจิตวิญญาณอันเกร่ากล้าของเย่หยวนในปัจจุบันเมื่อเขาปลดปล่อยการโจมตีทางจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปจึงทำให้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของหงเต๋าได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่ง ใช้ควบคู่ไปกับวรยุทธลวงตาของเนสุริยันจันทราเทวะเย่หยวนสามารถควบคุมบงการหงเต๋าได้โดยสมบูรณ์ แน่นอนเพราะที่หงเต๋าหากเป็นเหมยเมิ่งหรือต้วนหลินเฟินอาจไม่ง่ายดายเช่นนี้ หงเต๋าที่ถูกควบคุมโดยเย่หยวนได้เอ่ยปากกล้าวตอบด้วยแววตาไร้เงาสถานสีเงาอันว่างเปล่า รู้ชัสหวันจันทราเงินที่เขาแลกเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาได้มา เขาก็ต้องการจะกลับเมืองสุริยันสงบทันทีแต่ระหว่างทางกลับ ข้าได้ลอบฆ่าอีกฝ่ายจนถึงแก่ความตายพร้อมฉกชิงช้าสวรรค์จันทราเงินมา เมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจเย่หยวนพลันถูกกระตุ้นอย่างแรง ความเดือดดาลชนิดนี้กล่าวได้ว่าความอาฆาตแค้นล้นปรีอยู่กลางอกแน่นแทบทะลัก แม้เขาจะพอคาดเดาได้แล้วว่าจ่าวซิ่งเฉินอาจพบเจอกับผลลัพธ์ที่ไม่ดีนัก แต่ส่วนลึกภายในใจของเขายังคงแขวนคอยความหวังไว้อยู่เสมอ บางทีจ่าวซิ่งเฉินอาจยังไม่ตายและถูกขังอยู่ที่ใดสักแห่งภายในเกาะ หรือบางที นั่นคือความเป็นไปได้ที่เย่หยวนพยายามมองในมุมบวก อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ไม่ต้องคาดเดาอันใดอีกต่อไป หงเต๋าคือฆาตกรที่อยู่ต่อหน้าต่อตาแม้เย่หยวนจะเตรียมใจไว้บ้างแล้ว แต่เมื่อได้ฟังความจริงกลับเจ็บปวดระทมอย่างไร้สาเหตุ นะนายท่านโปรดใจเย็นลงก่อน อ้าวเฉียนพยายามกล่าวปลอบณปัจจุบันทั่วทั้งร่างเย่หยวนสั่นเทาอย่างหนักเห็นได้ชัดว่าเขากำลังอาฆาตแค้นสุดขีด ความโศกเศร้าเสียใจแปรเปลี่ยนกลายเป็นความเกลียดชังไปแล้วในเวลานี้ เขาปรารถนาที่จะซัดหน้าหงเต๋าจนแหลกเละเป็นเศษเนื้อ เย่หยวนพยายามสงบสติลงเล็กน้อยและกล่าวถามพร้อมสีหน้าเคร่งขรึมว่า พวกเจ้าฉกฉวยชัสหวันจันทราเงินไปเพื่ออันใด หงเต่าที่ถูกเย่หยวนควบคุมบงการจิตใจโดยผ่านวรยุทธลวงตาได้สูญเสียสติสัมปชัญญะไปแล้วโดยสิ้นเขามิได้รู้สึกถึงความโกรธเกรี้ยวของเย่หยวนและยังคงเอ่ยปากกล่าวต่อว่า พระพี่ใหญ่ ท่านค้นพบสูตรโอสถโบราณโดยบังเอิญและต้องการสมุนไพรวิญญาณอายุ1 ล้านปีจำนวนหนึ่ง ดังนั้นแล้วพี่ใหญ่จึงจัดตั้งงานแสดงสินค้าขึ้นมาเพื่อรวบรวมเมื่อ เจอสมุนไพรวิญญาณที่ต้องการเรา เราจะดักฆ่าปิดปากและฉกชิงมาทันที เย่หยวนในปัจจุบันเดือดดาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยิ่งได้ยินอีกฝ่ายกล่าวเช่นนี้ความอาฆาตแค้นยิ่งกัดกร่อนลึกลงไปในใจ ไอ้บัดซบพวกนี้ใช้วิธีไร้ยางอายเพื่อรวบรวมสมุนไพรวิญญาณตามที่ต้องการ ขอเป็นเพียงสมุนไพรวินที่ต้องการไม่ว่าจะด้วยวิธีใดพวกเขาล้วนเคลื่อนไหวได้อย่างไร้จิตสำนึก เมื่อสองฝ่ายเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนสินค้าและกำลังจะเดินทางกลับออกจากเกาะพวกบัดซบเหล่านี้จะทำการลงมือทันทีภายใต้เงามืด ข้าจะถามอีกคราผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกพวกเจ้าสังหารไปในรอบหลายพันปีมานี้มีจำนวนเท่าใด เย่หยวนกัดฟันแน่นแต่ละคำที่เอ่ยออกมาล้วนคั้นสดจากความอาฆาตพยาบาทในจิตใจ ไม่เคยนับแต่น่าจะ ละหลายพันคน หงเต่าผู้ไร้ซึ่งสติกล่าวตอบไปตามตรง อ้าวเฉียนและชิวอยู่ฉิวต่างหันมาแลกเปลี่ยนสายตากันเล็กน้อยทั้งคู่ต่างใช้แววตื่นตะลึงไม่ต่าง ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมาพวกมันสังหารผู้บริสุทธิ์กว่าหลายพันคน ชิวยู่ฉิวได้เข้าร่วมงานจัดแสดงสินค้านี้มานับร้อยปีได้ แต่เขากลับไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าจะมีจำนวนคนตายมากมายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าประมุขเกาะแห่งนี้จะเก็บงำความลับอย่างแท้จริงนั้นต้องเป็นสูตรโอสถระดับฟ้าประทาน แล้ว ในงานจัดแสดงครั้งนี้เจ้ามีสิ่งใดที่ต้องการหรือไม่ เย่หยวนเอ่ยถามอีกครา มะ มี หลิงซีม่วง คำตอบของหงเต๋าทำเอาชิวยู่ฉิวสะดุ้งเฮือกในทันที หากเขามิได้แลกเปลี่ยนหลิงสีม่วงกับเย่หยวนในตอนก่อนหน้าเหยื่อรายต่อไปกลับมาใช่เขาหรอกหรือ เมื่อนึกถึงจุดนี้ทั้งหน้าผากและแผ่นหลังของชิวยู่ฉิวพลันเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น มาตราได้ว่าการที่เย่หยวนบังเอิญมาพบเจอกับเขาถือเป็นการช่วยชีวิตเขาอย่างแท้จริง ชิวยู่ฉิวเพนเจนไปไหนมาไหนอย่างอิสเรสีตลอดชั่วชีวิตและเขาไม่เคยรู้สึกขอบคุณผู้ใดมาก่อนเลย แต่ในคราวนี้เองมันมิได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรู้สึกขอบคุณหรือไม่ขอบคุณต่อหน้าเย่หยวน ความจริงที่มีอาจปฏิเสธได้คือหากไม่ใช่เพราะเย่หยวนตัวเขาที่บ่มเพาะพลังมานานนับหลายพันปีอาจต้องดับสลายแล้วในวันนี้ เอาละนี่เป็นคำถามสุดท้ายแล้ว พี่ใหญ่ของเจ้าที่นามว่าประมุขก่อการสวรรค์คือใครกัน เย่หยวนเอ่ยถาม แต่ทันทีที่หงเต๋ากำลังจะเปิดปากกล่าวตอบจู่ๆพลันปรากฏรัศมีแรงกดดันชนิดหนึ่งระเบิดคลั่งจรัสนภา นั้นใคร ใครกันที่กล้าอาละวาดในเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะของข้า เสียงนี้ยังเป็นใครอื่นได้อีกนอกเสียจากเหมยเมิ่งอย่างแม่นยำดูเหมือนว่าตอนนี้เองเหมยเมิ่งเองก็เดือดดาลไม่น้อยเช่นกัน แต่นั้นกลับมิได้สำคัญ นี่คือการต่อสู้ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ คมดาบตัดผ่านดั่งว่ากำจัดเศษขยะศีรษะของหงเต๋าถูกแยกเป็นสองซีกทันทีในพริบตานี่มิใช่เพราะคำรบเปิดฉากแต่ยังถือเป็นการแก้แค้นแทนสหายเก่าของเขาอย่างจ่าวซิ่งเฉินด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าเย่หยวนจะฆ่าเหงาทิ้งไปแล้วแต่ความอาฆาตพยาบาทในจิตใจกลับมิได้ลดลงเลยสักนิด หงเต๋าเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่ใช้เป็นเครื่องมือฆ่า ตัวการของเรื่องทั้งหมดก็มิใช่ใดอื่นนอกจากประมุขเกาะการสวรรค์ ในวันนี้เขาขอดูหน่อยเสียว่าไอ้ประมุขเกาะบัดซบนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร น้องสี่ เสียงคำรามดังสนั่นเหมยเมิ่งเห็นภาพฉากตอนที่ศีรษะของหงเต๋าถูกแยกต่อหน้าต่อตา เย่หยวน พวกเราเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะกลับไม่เคยมีเจตนาร้ายหรือคิดเป็นศัตรูกับเจ้า แต่เจ้ากล้าสังหารน้องสี่จริงๆรนหาที่ตายแล้ว เหมยเมิ่งหอนคร่ำครวญด้วยความโกรธแค้น เย่หยวนสาดสายตาจับจ้องเหมยเมิ่งพลางกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มที่มิใช่รอยยิ้มว่า ไม่เคยมีเจตนาร้าย และ ไม่เคยคิดเป็นศัตรู อย่างนั้นหรือ อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะทุกคน